มึงถือกอยู่สันติ
ข่อยบ่ถือแล้วข่อยบ่แม่นคนมักเลขคือเจ้า
เฮ้ยจักสิเฮ็ดจังไดมันสิออกตัวใดบาดนี้มันศูนย์ศูนย์แหละ
ไม่โมโหนะมันแล้วก็จะมาของมันมีหัก
เร็ว
อันหกสองอ่ะนะยังโง่มาอีกอยู่แหม่
การลงทุนมีความเสี่ยง โมโหว่าการลงทุนมีความเสี่ยงยา
โว้ย โอ้ย จะแม่นกูเบื่อเด้อมื้อนี้เด้อ สิบห้าสิบหกนาฬิกามาแล้วกูเบื่อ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 กูเบื่อประเทศไทยเลข มันเอิดแนวออกเด้อบ่มันมาออกศูนย์ศูนย์นี่แหม่ แต่แต่กูซื้อตัวอื่นแท้ๆกูยังบ่ถือมันสิมาซื้อจังไดศูนย์ศูนย์แนวบ่มักพ่อเม็ดนี่แหม่ อุ้ย บ่เสียดายดอกว่าหักสั่ง บ่มีแนวสิออกคักแหม่เลข
จมหยังละยายเด็กออกแล้วเริ่มหงุดหงิดบ้า
โอ้ยมันไปออกจังไดศูนย์ศูนย์นั่นแหม
ก็ยังว่าเลขของมันมีหักแกไปจมมีหยังละยาย
ว้ายจมนั่นล่ะมันอึดมองออกแค่บอกเขาซื้อบักหลวงบักหลายโตหนึ่งอันศูนย์ศูนย์ไผสิซื้อพอโตเดียว
เอา
ห่วย
ขันก้อนถึกมันก็มาสิได้เงินเนาะเจ้าก็สร้างว่า
เห็นว่ากับหนึ่งหนึ่งไปจังสันเนี่ยเขาก็ยังซื้ออยู่ได
เฮ้ย
โอ้ย
แต่มาจมสมาองุดงิดยังก็บ่ฮู้บอกมันคือการลงทุน
ห้อง
โอ้
ห้องอีหยัง
ยก็โหอยู่
ห้องอีหยังข่อยอยู่หลังเฮือนข่อยยังได้ยินอีหยังเป็นบ้าอีหยัง
ห้องตีนี่มันจมให้เลขมันออกชุนตูนมันมาถึก
โอ้ย
เลขออกศูนย์ศูนย์
มันถือกอยู่สันติ
ข่อยบ่ถือแล้วข่อยบ่แม่นคนมักเลขคือเจ้า
โอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดมันสิออกตัวใดบาดนี่มันศูนย์ศูนย์แหละ
ไม่โมโหนะมันแล้วก็จะมาของมันมีหัก
เร็ว
อันหกสองอ่ะนะยังโง่มาอีกอยู่แหม่
การลงทุนมีความเสี่ยง โมโหว่าการลงทุนมีความเสี่ยงยาย
โว้ย เสียงกับเสียงโพดเนาะสมควรเศร้ากับบ่เศร้า
เจ้า เจ้าถือจักบาท
บ่มี
ซื้อเบิดจักบาท
อย่าเว้า ว่าบาทนั่น
เอ้า
บ่มีหรอกรุ่นนี้บ่มีหลักบาทมีแต่หลักพัน
บ่
ห่วย
<laughs> เลขออกศูนย์ศูนย์ <laughs> โอ้ยกูอยากของดังๆเด้เลขออกศูนย์ศูนย์ไม่เท่ากูบ่ถือสมน้ำหน้า
บักผากมึงเอ้ยทีนี้ไปใต้สายกับไปเด้อไปเลยไปเลยอย่าสิมาสมน้ำหนาน้ำตาอยู่นี่ได
เอ้า บัด
โอ้
บัดข่อยขอเงินซื้อเหล้ามาเป็กเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตัดหญ้าให้
หืม
บ่ให้
กันยังว่าเอาไว้ซื้อเลขมันก็ไว้ถือกอยู่ตัว
เฮ้ยงวดหน้าก็ทุนศูนย์อีกเนี่ยเด้อ
โอ้ โอ้
อย่าให้ถือ
โว้ยกูเบื่อบักผากนี่เด้โอ้ยไปใต้ทางไหนก็ไปเด้อเฮ้ยอัน บักพ่อกับพ่อแล้วเด้บักลูกเคยเนี่ย
ยายถือเลขบ่
อันบ่ถือกจ้อละลูกล่ะ มันบ่ถือก
ลูกบอกแล้วคนขี้ถี่มันสิบ่ถูกเลข
โอ้
ไปหนีลูกหนีหนี
ทั้งทั้งลูกเคยทั้งหลานมาสมน้ำหนากูเบิดที่เบิดแดนเลยบาดนี่โอ้ยจ้างกูก็บ่จือมึงหูแน่มึงอย่าสิมาขอเงินกูอีกนะ
หนีหนีลูก
บุงวดนี้กูก็เบิดบ่หน่อยนะกูสิบอกให้มึงบ่ได้กินดอกขนมน้ำกูบาดนี่ โอ้ยจะแม่นกูอิ่มเลขศูนย์ศูนย์นี่คักเด้อ